สวัสดีครับมามาพบกันอีกแล้วพบกับผมแจ็คปินเตอร์กับ เก้า com Channel แจ็คปินเตอร์ก็ต้องมีปรินเตอร์มาอ่า Epson สนับสนุนโดยบอสเก๋ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่มีบนปุ่ม <laughs> กดคอมเมนต์มาก็ได้วันนี้เราเอา Epson Printer แอล สอง เก้า ศูนย์ แอล ห้า สอง เก้า ศูนย์ อัปเกรดฟังก์ชันจาก หนึ่ง เป็น สอง <laughs> เป็น multifunction เรียกง่ายๆ multifunction มันมี print print สแกน แฟกซ์ ผ่าน Wi-Fi อ่าแล้วก็มี auto feed feed ด้านบนนะครับแล้วก็ปริ้นผ่านแอปมือถือเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูกล่องกันข้างในก่อน เปิดมาแล้วในตัวกล่องเราก็จะมี คู่มือ เสร็จแล้วหมึกนะครับหมึกจะมาพร้อมสีสีนะเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวกระทัดรัดมากเลยครับของ Epson ตัวนี้เอ่อ แอล ห้า สาม ห้า สาม ห้า สอง เก้า ศูนย์ เป็นมีมี body เหมือน Kevlar ด้วยครับถ้าเห็นซูมจะเห็นเป็น body เหมือน Kevlar นี่นี่ หน้าจอ แอล อี ดี แอล อี ดี No Touch กดอย่างเดียว ไม่ใช่ touch screen นะครับมากดตรงนี้นี่ นี่มีฟังก์ชันแฟกไว้กดโทรได้ด้วย อาจจะส่งแค่แฟกถ้าจะกดโทรก็ต้อง ต่อโทรศัพท์ตัวนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่าต่อโทรศัพท์เนี่ยครับจะมีสายต่อโทรศัพท์ตรงนี้ต่อแฟกต่อสาย โอ้มีพอร์ตแลนมาด้วยนี่พอร์ตสีดำสีดำอยู่ที่ สี่พัน แผ่นสีจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แผ่น อ่าสีดำจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย สีจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แผ่นต่อน้ำหมึกหนึ่งขวดนะครับอืมครับมีช่อง feed ตัวนี้ สามารถถ่ายเอกสารอ่า ถ่ายเอกสาร Copy สแกน แล้วก็แฟกซ์ถ่ายผ่าน network อึดทน เพราะหัวพิมพ์เป็นหัวพิมพ์ matrix น่าใช้ครับเหมาะกับหน่วยงานองค์กรตัวนี้รู้สึกจะผ่านสเปค ไอ ซี ที ด้วยผ่านสเปค ไอ ซี ที หน่วยงานราชการสามารถจะ ตั้งงบสั่งซื้อได้ นะครับนี่ถือตั้งงบอยากได้ printer ink ไว้ปริ้นงานพวกนี้ก็ Epson ตัวนี้เหมาะครับอืม ผมให้ดูแค่ตัวเครื่องก่อนแค่ดูว่าเออสเปคมันผ่าน มาตรฐานนะครับก็อยากได้อยากซื้อก็สั่งที่ร้านนายคอมได้ทุกสาขาฝากร้านด้วย นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย